แต่ใจจริงๆอย่างไม่ถึงนะ มหาสมุทรสุดลึกยังอย่างได้ ไม่กังขา แต่ใจของเธอน่ะลึกกว่า มหาสมุทรที่สุดของความลึกใดๆ มหาสมุทรสุดลึกยังอย่างได้ยังได้ลึกเท่าไหร่แต่ใจคนอย่างไม่ถึงแต่ถึงว่าในอย่างอีหมาน ว่าอีหมานจะถึงหรือไม่ถึง ดูนบีที่อีหมานถึง ใครครับ จำได้ไหมนบีอิบรอฮีมไง อีหมานยังไงอ่ะใช้เอาลูกเอาเมียไปปล่อยไปปล่อย แล้วเราจะปล่อยไหม ไม่มีปล่อยมีก็หาเพิ่ม <laughs> ใช้เชื่อลูกยังไม่ลูกไม่เชื่อเลย อีหมานแล้วเราอ่ะไม่มีทาง มีกันอยากจะเชื่อไอ้ตัวที่มันเน่าๆเรียกไม่มาใช้ไม่ไปวันนึงต้องไปประกันวันนึงก็จะต้อง ไปเสียเงินน่ะอย่างเงี้ยอยากจะเชื่อ เป็นอย่างนั้น อีหมานมีเพิ่มมีลดและวัดได้ นะครับ วัดได้เหมือนกับที่ยกตัวอย่าง เราทำตามหลักศาสนาที่ทั้งลำบากทั้งเสียทรัพย์ทั้งเหนื่อยก็ทำแสดงว่าอีหม่านสูง แต่บางทีสบายก็ไม่อยากจะทำสุเราติดแอร์ เย็นเยียบเลย ก้าวจากกระไดถึงสุเรา มันไม่มา พอเขาบอกอัสสลาตุคอยรุมมินันนาว ดึงผ้าปิดอันนาวมุคอยรุมมินัสสลา กลับกันซะ อย่างเงี้ยอีหม่านสูงอีหม่านต่ำ <laughs> สุเราก็เย็นแล้วมีแอร์ทางก็สะดวกแล้ว เรียบร้อย ของก็เก็บดีแต่ก่อนไม่มากลัวขโมย <laughs> พอดีขึ้นมันคงขึ้นสบายไม่มาแล้ว อีหม่านลด อีหม่านนั้น จะเพิ่มด้วยกับการทำ ต่ออัต แล้วลดด้วยกับการทำมักซิยะห์ ต่ออัตกับมักซิยะห์ต่างกันยังไงเอาลองบอกดิ ต่ออัตกับมักซิยะห์ต่างกันยังไง ก็มองที่เขียนไม่เหมือนกันแล้วตออัตกับมักซิยะห์ เขียนไม่เหมือนกันแล้วตออัต สวรรค์มักซิยะห์นรกตออัต ทำตามหลักมักซิยะห์ ไม่ตามหลักที่ใช้ไม่เอาที่ห้ามทำ นี่แหละ อีมานเพิ่มด้วยกับการทำตออะห์ ลด ด้วยกับการทำมักซิยะห์ และทำยังไงบ้างที่อีมานมันจะเพิ่ม ทำยังไงบ้างที่อีมานมันจะเพิ่มเอาจะบอกให้เพื่อจะได้ได้นะ ลำดับแรกพยายาม ทำความรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ถามว่าจะรู้จักได้ยังไงมองไม่เห็นน่ะ รู้จักได้ยังไง ก็ด้วยหัวใจสิครับ ขนาดอยู่กันคนละที่กดไม่กี่ทีต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กภาพมันปิ้งเข้าไม่นานก็แจกการเชิญกินบุญแล้ว อยู่กันคนละที่อยู่กันคนละทวีปคนละประเทศแต่กดดูในเครื่องรู้จักแล้วปิ้งแล้วไปแล้ว แต่เนี่ยเราไม่ต้องไปกดหรอกครับส่งหัวใจไปหาอัลลอฮ์ ดูจากสรรพสิ่งต่างๆที่มีอยู่นั้นเราจะรู้จักอัลลอฮ์ดี แต่นั่นแหละบางทีก็เฉยไม่ยอมรับ รู้จัก อ่านพระนามของอัลลอฮ์เหมือนกับที่บอกในเรื่องของอิห์ซาน จะรู้จักไหม อัลลอฮ์อัลอาลีมทรงรอบรู้อัสซะมีอะห์ทรงได้ยิน อัลรอบิทรงให้ ทุกสิ่งที่เราต้องการ เราให้จริงๆเราให้มาโดยตลอด ก็ศรัทธาต่อนามเหล่านั้นอย่างแท้จริงก็จะใกล้ชิดจะ รู้สึกแน่น เพิ่มอีมาน และทุกครั้งที่เกิดดีก็นึกถึงไปที่อัลลอฮ์ทุกครั้งที่เกิดไม่ดีก็นึกไปที่พระองค์ว่าทรงรักเราทรงทดสอบเรา ก็จะยิ่ง แน่น ยิ่งแข็งส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง พยายามคุมชิ้นส่วนของร่างกายของคุณให้ดีที่สุด เอาโดยเฉพาะ ชิ้นส่วน7ที่ด้วยกัน คุมได้ไหมครับ เอาตั้งข้างบนเลยอะไรครับ7ที่นี่ข้างบนในหัวมีตั้งหลาย หู นี่ก็เป็นชิ้นส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นหูอย่าเบา เคยยินไหมหูเบา หูอย่าเบา หนักอยู่กับหลักศรัทธา คุมหูให้ได้ และใช้หูตามวัตถุประสงค์คืออามานะห์ เราได้หูมามีอามานะห์ ที่จะต้องรักษาให้ดี แล้วใช้เฉพาะที่ดีๆอย่าหูไปฟังสิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวหูจะถูกเก็บ อามานะห์หู อามานะห์บะซอตาตอนนี้ถอดแว่นแล้วสบายมากมองไม่ค่อยเห็น ใช้ให้เป็นประโยชน์ มองสิ่งที่เกิดประโยชน์พินิจพิจารณาสอนนาหู ตา และอะไรอีก ลิ้น โอ้ บางคนบอกลิ้นตวัดลิ้นไปหูไม่รู้จะไปตวัดยังไงก็ไม่ถึงไม่ต้องหูนะครับรูจมูกก็ไม่ถึงแล้ว มีแต่พวกแพะแต่พวก วัวแต่นั้นที่ลิ้นมันถึงรูจมูกแต่คนมันไม่ถึงหรอก ลิ้นครับ เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง วัตถุประสงค์ของลิ้นคือใช้ พูด ใช้ชิมรส นั้น ปากและลิ้นนี่คุมให้ดี อย่าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เป็นอามานะสามอย่างแล้วนะทั้ง หูตาลิ้น มือ มันไม่พูดหรอกแต่มือนี่บทบาทเยอะ นะครับบทบาทเยอะ บางคนมีมือเดียวแหละร้ายกว่าคนสองมือ มือครับ บทบาทเยอะใช้ ให้ตามวัตถุประสงค์แล้วก็ ใช้ ในสิ่งที่ดีต่อมาปัดท้อง ได้แล้ว ท้อง พยายามควบคุมอย่าใส่เร็วๆลงไป และมนุษย์ที่เหม็นที่สุดคือท้อง นะครับก็รีบถอดแล้วก็ รองสุดท้ายอัลฟัรช อวัยวะเพศ ก็คุมให้ดีสุดท้ายเท้า เท้านี่เป็นตัวนำที่จะนำเราไปไหนก็ได้ดังนั้น ต้องพิจารณาว่าที่เท้าจะนำไปนั้นดีหรือไม่ดีเพราะมีคนคนหนึ่งตัดเท้า พอเอาเท้ามาให้เขาอัลฮัมดุลิลละห์ เท้าอันนี้ ไม่เคยเดินไปในทางที่ชั่วสักก้าวเดียว คนนั้นคืออุรวะบินซูบัยร์นะครับ ก็คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับด้วยความที่อัลฮัมดุลิลละห์ก็คงจะได้รับผลประโยชน์จากการนั่งร่วมนั่งรวมในที่ที่ดีๆเป็นการเพิ่มอีหม่านอย่างนี้นะครับก็พบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปตรงนี้ผมจะร่ำลาพี่น้องจากตรงนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับอักูลุกอลิฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะลากุมวะลิซาอิรมุสลิมีมิกุลซัมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะลากุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์